นั้น วิธีการขอ ต่อ หลวงปู่เสด็จพ่อวิริยเมฆนะคะในเขาพระอังคารแห่งนี้สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรับรู้เลยก็คือหนึ่งไม่ให้ถวายเนื้อสัตว์นะคะไม่ควรถวายเนื้อสัตว์นะคะเพราะท่านเป็นเทพชั้นสูงสองสิ่งที่เราจะต้องมาถวายอาจจะเป็นขันห้าดอกบัวผ้าขาวนะคะพวงมาลัยดอกบัวดอกมะลิดาวเรืองดอกกุหลาบสีแดงเป็นการเพิ่ม บุญญาราศีเป็นการเพิ่มพลังให้กับตัวของเราเองแล้วก็ทวยเทพโดยส่วนมากมักชอบสีแดงนะคะอาจจะเป็นผ้าสีแดงจะเป็นผ้าขาวหรือผ้าสีทองคลิปแดงอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะมีหมากพลูบุหรี่แล้วก็น้ำเปล่า น้ำหวานแล้วก็ผลหมากรากไม้ใบสีหนึ่งคู่เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถที่จะเข้ามาอธิษฐานขอพรต่อองค์ปู่วิริยเมฆนะคะมีการติดขัดในเรื่องของหน้าที่การงานหรือตนเองอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากยากจน มณฑปหลวงปู่วิริยเมฆอาจจะเป็นที่หนึ่งนะคะที่ทำให้ท่านรู้สึกมีขวัญมีกำลังใจมีความสุขในการดำเนินชีวิตต่อไปลองเข้ามาสัมผัสพลังบารมีของหลวงปู่วิริยเมฆดูนะคะแล้วท่านจะเจอ ปาฏิหาริย์นะคะ ปาฏิหาริย์เหนือโลกแล้วก็อำนาจนะคะ ที่เหนือมนุษย์นะคะ